สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ฝนตกหยุด ฝนเพิ่นหยุดตกครับผม เดี๋ยวเห็นเสียงกบเขียดฮ้อง สิมาหาเขียดตรงที่มีบ่อน เขาว่ามื้อแลงมันสิตกอีกหนักเขาว่า กบเขียดฮ้องหลายขนาดพี่น้อง อันนี้ผักกระเฉดครับผม ผักกระเฉดบก พี่น้องเคยกินบ่น้อนี่น้อ อันนี้อยู่ทางช่องหมูปิ้ง FC นะครับพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามแหน่ เนี่ย เขาว่าฝนมันสิตก ฝนมืดมาแล้ว ฟ้าฮ้องมาแล้วพี่น้อง ขอหยุดไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกัน จั่งพ้อกันครับผม ขอบคุณครับ ฝนตกน้ำท่วมครับผม โอ้โห ฝนตกหนักมากเลย ท่วมหน้าเซเว่นพฤกษา 12 ครับผม ดูดิพี่น้อง โอ้โห โอ้ ท่วม ท่วมอ่ะ โอ้ ฝนตกเมื่อเย็นนี้นะครับผม โอ้ ท่วมหน้าเซเว่น รถล้มระเกะระกะเลยครับพี่น้อง โอ้โห ฝนลงเมื่อประมาณสัก 4-5 โมงนี้ครับผม หมวกเมือกหล่นหมด ครับผม เจอท่าน สจ.นพนันด้วยนะครับผม สจ.นพนันมาอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน ช่องหมูปิ้ง FC ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดู โอ้โห ท่วมถึง จะถึงเข่าเลยครับพี่น้อง ดูดิ ท่วมเครื่องมอเตอร์ไซค์เลยครับพี่น้อง เนี่ย ลงหนักเลยครับ สวัสดีครับ ท่าน สจ. สวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ ท่าน สจ. สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ท่าน สจ. มาดูแลเองเลยวันนี้ครับผม
สจ. นพนันท์ หนีเลยนะ
ครับผม
กลุ่มของหลวงก้าวหน้านะครับ
โอเคครับผม
ก็ตามที่พี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามา โอเค แล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็ได้มาลงพื้นที่ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 12
ครับผม
นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือน้ำ
ท่วมเลยนะ ใช่ครับผม
ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เป็นกันประจำช่วงฝนตก น้ำล้นนะฮะ ก็ต้องทนอยู่อย่างนี้ประมาณ
ครับผม
3 วันถึง 7 วัน หรือไม่ก็อาจจะเป็น 2 อาทิตย์
ครับ
ก็แล้วแต่บางช่วงบางเวลา
ครับผม
แต่ปัญหาตรงนี้จะต้องได้รับการแก้ไข
ครับ นะฮะ ครับ
ผมก็เรียนชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมก็ได้คุยกับทางท่าน
ครับผม ครับ
นายกบิ๊กแจ๊สนะครับที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของดูดเลน
ครับผม ครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของท่อเครื่องดูดน้ำ
ครับ
ที่จะระบายน้ำออก
ครับ
ให้เร็วที่สุด แต่ปัญหา
ครับ
ตรงนี้อาจจะ ไม่ทันเวลาไม่ทันช่วงเวลาที่ฝนตกอาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการให้น้ำออกไประบายน้ำออกไปต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราดูแลกันอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับอบต.ตำบล3โดยท่านนายกดร.วิสาขดานะครับถ้าเรา ขาดเหลือท่านนายกดร.วิสาขดาพร้อมที่จะสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของรถดูเลนก็ดีหรือจะเรื่องอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็ความร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นอบจจังหวัดปทุมธานีอบตตำบลคลองสามนะครับตามที่พี่น้องแจ้งเข้ามาตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่นะ
ครับอยู่ในพื้นที่อยู่จริงอยู่จริงนี่ก็อยู่นี่เลยจริงๆอันนี้พฤกษา12ครับผม
ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ใช่กับพี่น้องประชาชนนะฮะวันนี้ก็มาดูแลกันนะครับปัญหาที่เกิดขึ้น นะฮะแล้วก็รับการแก้ไข
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านสจครับผมขอบคุณครับ วันนี้เจอท่านสจนพนันท์อยู่เจริญหรือ ตี เขต6นะ โอเคครับขอบคุณครับท่านสจครับผม โอ้วันนี้ท่านสจมาดูแลเองเลยครับผม เขตรับผิดชอบของท่านสจพอดีเลย พอดี ช่องหมูปิ้ง FC ก็ มาถ่ายให้ พี่น้อง FC ได้ ดูกันวันนี้ โอ้ฝนลงหนักจริงๆครับผม น้ำมันท่วมขังรอการระบายครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ